เทคนิคการใช้ used to แบบง่ายๆ 5 ข้อ วันนี้เป็นเรื่องของการใช้ used to นะครับ เพื่อบอกถึงความคุ้นเคย ความเคยชิน หรือว่าเคยทำในอดีต รับรองว่าดูจบปั๊บจำได้ทันที ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ข้อแรก My father used to blank much coffee. Now he doesn't. ตอบอะไรครับ ข้อนี้มีเวลาให้ 5 วินาทีนะครับ ลองเดานะครับ พร้อมแล้วไป เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ A นะครับ drink. My father used to drink much coffee. Now he doesn't. พ่อฉันเคยดื่มกาแฟเยอะมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ดื่มแล้ว มีใครตอบถูกบ้างครับ เก่งมากนะครับ ทำไมข้อนี้ถึงตอบ drink ครับ เพราะว่ามีคำว่า used to นะครับ used to ใช้คู่กับ verb ช่องหนึ่งที่ไม่ผันเสมอนะครับ แปลว่าเคย ใช้กับเหตุการณ์ในอดีตที่ปัจจุบันเนี่ยไม่ทำแล้วนะครับ ตัวอย่างเช่น I used to smoke, but I decided to quit. ฉันเคยสูบบุหรี่มาก่อน แต่ตัดสินใจเลิกไปแล้วล่ะ I used to smoke. Smoke แปลว่าควันก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น verb เนี่ยจะแปลว่าสูบบุหรี่นะครับ verb ช่องหนึ่งที่ไม่ผันนะครับ แล้วก็ตัดสินใจที่จะเลิกไปแล้วคือไม่ทำแล้วนะครับ เป็นเรื่องในอดีตนะครับ ตัวอย่างอีกอันนึงนะครับ He used to travel a lot before he lost his job. เขาเคยเดินทางบ่อยก่อนที่จะตกงานนะครับ He used to ตามด้วย verb ช่องหนึ่งที่ไม่ผันนะครับ travel a lot ก่อนที่จะตกงานคือเมื่อก่อนเนี่ยเที่ยวเยอะ แต่พอตกงานก็ไม่ได้เที่ยวแล้วนะครับ โอ้โหเศร้าจัง ผู้ฟังของเรามีใครที่ตกงานอยู่ไหมครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับ คุณทำได้นะครับ ขอให้ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับ มาดูกันว่าทำไมถึงตอบข้อนี้นะครับ เพราะว่าข้อ B นะครับ drinks เติม s เนี่ยผิดนะครับ เพราะว่า used to ใช้คู่กับ verb 1 ไม่ผันนะครับ เติม s ก็ผิดนะครับ ข้อ C drank อันนี้เป็น verb ช่อง 2 นะครับ ก็ผิดเหมือนกัน ต้องเป็น verb ช่อง 1 ไม่ผัน drinking เติม ing ก็ผิดนะครับ เจอ used to ตอบ verb ช่อง 1 ไม่ผันนะครับ ข้อ 2 Julie is used to blank emails in English. ตอบอะไรครับข้อนี้ 5 วินาทีเหมือนเดิม พร้อมแล้ว ไปครับ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ D นะครับ writing. Julie is used to writing emails in English. มีใครตอบถูกบ้างครับ Julie เคยชินกับการเขียนอีเมลเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ตอบถูกนี่เก่งมากนะครับ ตอบผิดเป็นครูนะครับ ไม่เป็นไรมาดูกันว่าทำไมถึงตอบ writing นะครับ ข้อนี้นะครับ เมื่อกี้บอกว่า used to เนี่ยต้องตามด้วยอะไรนะ verb ช่องหนึ่งไม่ผันถูกไหมครับ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยดันมี verb to be โผล่เข้ามานะครับ เป็น is used to is used to เนี่ยหรือว่า be used to ใช้คู่กับบางสิ่ง บางคน หรือว่า verb ing นะครับ เพื่อบอกว่าเคยชินกับสิ่งนั้นมาแล้วนะครับ ตัวอย่างเช่น I am used to living on my own. ฉันชินกับการอยู่คนเดียวแล้วนะครับ I am verb to be used to ตามด้วย verb ing นะครับ living แปลว่าอยู่อาศัยอยู่นะครับ on my own แปลว่าด้วยตัวเอง มีใครไหมครับที่อยู่คนเดียวจนชินแล้วนะครับ พิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้นะครับ She wasn't used to the cold weather here. เธอเนี่ยไม่ชิน ไม่เคยชินนะครับ อากาศหนาวของที่นี่เลยนะครับ Used to แต่ว่ามี verb to be นะครับ was แล้วก็ not wasn't used to แปลว่ายังไม่ชินกับอะไรครับ อากาศหนาวของที่นี่นะครับ อันนี้เป็นบางสิ่งนะครับ อันนี้เป็น verb ing นะครับโอเค ข้อ A write verb ช่องหนึ่งไม่ผัน ผิดเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามี verb to be ตรงนี้นะครับ ข้อ B writes เติม s นะครับ บางคนเห็นชื่อคนนะ Julie ก็ตอบเลยครับ verb ผันเติม s ก็ผิดนะครับ เพราะว่าเป็น is used to ต้องตามด้วย ing ข้อ C written verb ช่อง 3 ก็ผิดเหมือนกันนะครับ ข้อนี้ต้องตอบ Julie is used to writing นะครับ emails in English. ข้อ 3 อันนี้อาจจะยากขึ้นมานิดนึงนะครับ ลองฝึกด้วยกันนะครับ She is blank her new job. ตอบอะไรดี 5 วินาที พร้อมแล้ว ไปครับ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ C นะครับ getting used to. She is getting used to her new job. มีใครตอบถูกบ้างครับ เก่งมากนะครับ ข้อนี้กำลังบอกว่าเธอเริ่มชินกับงานใหม่ของเธอแล้วนะครับ She is getting used to her new job. มาดูกันว่า getting used to เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ Get used to ใช้คู่กับบางสิ่ง บางคน หรือว่า verb ing เสมอ เพื่อบอกว่าเริ่มคุ้นเคยกับสิ่งนั้นแล้วนะครับ ตัวอย่างเช่น I'm getting used to the American accent. ฉันเริ่มชินกับสำเนียงอเมริกันแล้วนะครับ Getting used to ตามด้วยบางสิ่งในข้อนี้คือสำเนียงนะครับ อีกข้อหนึ่ง I'm getting used to going to work by train. ฉันเริ่มชินกับการนั่งรถไฟไปทำงานแล้ว อันนี้คือยังไม่ชินนะสำเนียงอเมริกันก็ยังฟังอยู่เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างยังไม่ค่อยชิน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพิ่งเริ่มเดินทางโดยรถไฟอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยมาก ก็ใช้ get used to ข้อแรกเมื่อกี้บอกว่า used to เฉยๆเนี่ยตามด้วยอะไรครับ verb ช่องหนึ่งไม่ผันใช่ไหมครับ แปลว่าเคยทำในอดีต ส่วน be used to แปลว่า คุ้นเคยหรือว่าเคยชินแล้วนะครับ ตามด้วย verb ing ส่วนข้อนี้ get used to เนี่ยแปลว่าเริ่มคุ้นเคยกับอะไรบางอย่าง ข้อ A get used to ข้อนี้ผิดเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในโจทย์มี verb to be นะครับ คือ is verb to be ต้องตามด้วย verb ing หรือว่า verb ช่อง 3 เสมอ ข้อ B ก็เหมือนกัน gets ก็ผิดนะครับ ส่วนข้อ D เป็น ing ก็จริงแต่ว่าข้อนี้เป็น choice หลอกนะครับ ไม่ใช่ความหมายว่าคุ้นเคยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ C นะครับ She is getting used to her new job. เธอเริ่มคุ้นเคยกับงานใหม่ของเธอแล้ว ข้อ 4 Did you blank drive on the left? ข้อนี้ตอบอะไรดีครับ 5 วินาทีพร้อมแล้ว ไป เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ C ครับ Used to. Did you used to drive on the left? คุณเคยขับรถเลนซ้ายไหม มีใครตอบถูกบ้างครับ ข้อนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับ มาดูว่าทำไมถึงตอบ used to แบบนี้นะครับ เพราะว่าโจทย์ข้อนี้มีคำว่า did อยู่ในประโยคนะครับ did ใช้คู่กับ used to ที่ไม่เติม d เพราะว่า do does did เนี่ยต้องใช้คู่กับ verb ช่องหนึ่งไม่ผันเสมอนะครับ ดังนั้น use ก็เลยเติม d ไม่ได้นะครับ จะเป็น used to แบบไม่มี d สำหรับประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับ ตัวอย่างเช่น Did you used to write emails in English? คุณเคยเขียนอีเมลเป็นภาษาอังกฤษไหม Did you used to นะครับ ไม่เติม d แล้วก็ตามด้วย verb ช่องหนึ่งไม่ผันนะครับ write อันนี้ประโยคคำถามนะครับ เคยไหม ประโยคปฏิเสธบ้าง I didn't used to write emails in English. ฉันไม่เคยเขียนอีเมลเป็นภาษาอังกฤษเลย I didn't หรือ did not used to เหมือนกันนะครับ จะเป็น did หรือ did not หรือ didn't ก็คือ used to ที่ไม่เติม d ตามด้วย verb ช่องหนึ่งไม่ผันนะครับ เป็นการปฏิเสธว่าไม่เคยทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ หรืออาจจะใช้คำว่า I never used to write emails in English. ฉันไม่เคยเขียนอีเมลเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ จะ didn't หรือว่า never ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น never เนี่ยต้องเป็น used to ที่เติม d เหมือนเดิมนะครับ เฉพาะ did เท่านั้นนะครับที่ไม่เติม d ข้อนี้ครับมีคำว่า did อยู่ในประโยค แปลว่าข้อ A ที่เป็น used to แบบปกติเนี่ยก็ผิดนะครับ ส่วนข้อ B กับข้อ D เนี่ย get used to กับ are used to เนี่ยผิดเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า verb ที่ตามมาเป็น verb 1 ไม่ผันนะครับ คือ drive ทั้ง get used to ที่แปลว่าเริ่มคุ้นเคยกับ are used to ที่แปลว่าเคยชินแล้วเนี่ยต้องตามด้วย verb ing เสมอนะครับสองข้อนี้ก็ผิดไปต้องตอบข้อ C นะครับ used to อันนี้แถมให้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการขับรถเลนซ้ายนะครับ การขับรถเลนซ้ายหรือว่า drive on the left เนี่ยหมายถึงรถเราจะวิ่งอยู่ฝั่งซ้ายของถนน รถที่ขับสวนมาเป็นยังไงครับ อยู่ฝั่งขวา รถส่วนใหญ่ของประเทศแบบนี้เนี่ยจะมีพวงมาลัยอยู่ที่ฝั่งขวานะครับ เพราะว่าฝั่งคนขับอยู่กลางถนนเสมอ รถแบบนี้เราเรียกว่ารถพวงมาลัยขวาหรือว่า right hand drive car right hand drive car นะครับ รถพวงมาลัยขวานะครับ กับอันนี้แปลว่ารถที่ขับทางซ้ายนะครับ drive on the left มีทั้งหมด 75 ประเทศนะที่ขับแบบนี้นะครับ ก็คือไทยละหนึ่งนะครับ แล้วก็อังกฤษ ออสเตรเลีย แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ ส่วนขับทางขวานะครับ ขับรถเลนขวาเรียกว่า drive on the right แปลว่าพวงมาลัยที่ไหนครับ อยู่ทางซ้ายนะครับ รถแบบนี้เรียกว่า left hand drive car รถพวงมาลัยซ้ายนะครับ เพราะว่าฝั่งคนขับอยู่กลางถนนเสมอนะครับ มีถึง 165 ประเทศนะที่ขับแบบนี้นะครับ เช่น อเมริกานะครับ จีนแผ่นดินใหญ่ เกาหลีใต้ แล้วก็แคนาดานะครับ ข้อสุดท้าย I've blank touch typing for a while ตอบอะไรดีครับ 5 วินาที พร้อมแล้วไปเฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ ข้อ D dog นะครับ I've been used to touch typing for a while. Touch typing นะครับ แปลว่าการพิมพ์สัมผัสนะครับ For a while แปลว่าสักพักหนึ่ง ข้อนี้เขากำลังบอกว่าฉันเนี่ยเคยชินกับการพิมพ์สัมผัสมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ มีใครตอบถูกบ้างครับ เก่งมากนะครับ มาดูว่าเพราะอะไรถึงตอบข้อนี้นะครับ ข้อนี้ใช้หลักการของ be used to แปลว่า เคยชินนะครับกับสิ่งนั้นเนี่ยมานานแล้วนะครับ บางสิ่งหรือบางคน ข้อนี้คือบางสิ่งก็คือ touch typing นะครับ เคยชินกับการพิมพ์สัมผัสนั่นเองนะครับทำไมถึงไม่ตอบข้อ A ล่ะ be used to เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า I've นั่นแหละครับ I've มาจาก I have เขียนย่อๆว่า I've คือ I have นะครับ I have have ต้องใช้คู่กับ verb ช่อง 3 ดังนั้นข้อ A ที่เป็น B ก็ผิดนะครับ ข้อ B ที่เป็น am ก็ผิดเหมือนกัน ข้อ C เป็น get ก็ผิดเพราะว่าอันนี้คือ verb ช่อง 1 หมดเลยนะครับ ต้องตอบว่า been ที่เป็น verb ช่อง 3 ของ be นั่นเองนะครับ Been used to. I've been used to touch typing for a while. ฉันเคยชินกับการพิมพ์สัมผัสมาสักพักแล้ว สรุปสิ่งที่ได้วันนี้นะครับ อย่างแรกก็คือ used to ใช้คู่กับ verb ช่องหนึ่งไม่ผันเสมอ แปลว่าเคย ใช้กับเหตุการณ์ในอดีตที่ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วนะครับ อันที่ 2 get used to ใช้คู่กับบางสิ่ง บางคนหรือ verb ing เสมอ เพื่อบอกว่าเราเริ่มคุ้นเคยกับสิ่งนั้นแล้ว แบบที่ 3 be used to ใช้คู่กับบางสิ่ง บางคนหรือ verb ing เสมอ เพื่อบอกว่าเราเคยชินกับสิ่งนั้นมานานแล้ว สุดท้ายครับ did ใช้คู่กับ used to ที่ไม่เติม d เพราะ do does did ใช้คู่กับ verb ช่องหนึ่งเสมอสำหรับประโยคคำถามหรือปฏิเสธนะครับว่าเคยไหมหรือว่าไม่เคยนะครับ ก่อนจากกันขอแตะปุ่มไลค์เป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วก็ตอบแบบฝึกหัดในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไปเฉลยให้ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ